ก็สวัสดีครับชาวบอนไซบ้านๆนะครับผมแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักงานบอนไซ ก็ วันนี้ เป็นวันแรกอีกแล้วนะครับผมที่มา ขุดต้นไม้นะครับผม ก็หยุดไปประมาณ น่าจะ1 ปี 2 ปี น่าจะได้นะครับผม ที่มาขุด แล้วก็ไม่ได้เล่นไม้ก็ประมาณ น่าจะ1 ปีนะครับผมที่ไม่ได้ จับต้นไม้เลยนะครับผม ก็วันนี้ มาหาวัตถุดิบนะครับผมวัตถุดิบนะครับผม มาหาสนทะเลนะครับผมสนทะเล ก็ตอนนี้ มาอยู่ใน ดงแล้วนะครับผมมาอยู่ในดงของสนทะเลนะครับผม ก็ มาวอร์มร่างกายก่อน เอาต้นเล็กๆก่อนนะครับผม <laughs> ต้นเล็กๆ ไม่ได้พูดภาษาไทยนานนะครับผมก็เลยมันจะพัน ลิ้นมันจะพันกันอีกแล้วนะครับผม ต้นใหญ่ๆอยู่ข้างล่าง ประมาณนี้นะครับผม ก็ มาดูกันนะครับผมว่าจะมี ต้นแบบไหนมั่งนะครับผม ที่จะได้วันนี้นะครับผม มาดูกันเลย โอเคนี่มาเจอต้นนี้นะครับผมก็เลยอยาก ลองขุดดูนะครับผม เนี่ยต้นนี้ ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยประมาณนี้ ประมาณถ้าจับอย่างเงี้ยไม่ถึงนะครับผม น่าจะ2 กำนะครับผม2 กำมือนี้นะครับผมประมาณ เนี่ยดูความพิ้วของมันเนี่ยมันจะมาแบบนี้ มันจะมาแล้วก็มันจะหมุน หมุนเนี่ยเราก็เล่นส่วนยอดตรงนี้เลยนะครับผมเราก็ไปกลับไปสร้างอีกรอบหนึ่งนะครับผมหมุน ตรงนี้เราก็แค่ตัดออกนะครับผมตัดออกเลย โอเคนะครับผมมาดูการ ขุดนะครับผมไม่ใช่จะให้ดูขุดนะครับผมเดี๋ยวจะมี ขุดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวน่าจะเห็นความโค้งของมันนะครับผม มาดูกันเลย แค่ต้นเล็กนะครับผมรู้สึกว่าหอบแล้ว ไม่ได้ขุดนาน ออกมาแล้วนะครับผมออกมาแล้วนี่อยู่นี่นะครับผม ความเพรียวของมันนะครับผมความเพรียว เดี๋ยวมาดู นี่ เอา นี่ ความเพรียวของมันนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ ดูจากข้างบนนะครับผม นี่ประมาณนี้ เราก็เล่นส่วนยอดอันนี้นะครับผมสร้างใหม่หรือว่าจะเล่นตรงนั้นก็ได้นะครับผมเนี่ยมันจะบิดเบี้ยวให้เรานะครับผม มันจะบิดอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ โอเคเสร็จไปหนึ่งต้นนะครับผมเสร็จไปหนึ่งต้น นี่รากใหญ่ของมัน นี่มันจะหมุนอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับผมหาไปเรื่อยๆนะครับผม อีกคนหนึ่งนู่นอยู่นู่นเห็นหรือเปล่าขาวๆนู่น นู่น กำลังขุดแบบ มันๆเลยแหละ ตอนนี้ก็ พายุ คลื่นแรงนะครับผม นู่นได้ยินเสียงหรือเปล่า เหมือนกับลมเลย จูบ แบบน่ากลัว คลื่นลูกใหญ่ คลื่นน้ำทะเล โอเคนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าจะได้ต้น เด็ดๆหรือเปล่าวันนี้ มาติดตามดูนะครับผม โอเค ก็ เดินมาสักไกลนะครับผม ก็มาเจอ ต้นเล็กแต่ว่าลีลาเขาน่าเอา น่าจะ เล่นได้นะครับผม นู่นอีกต้น อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อน ไอ้ยาต้นนี้ นี่อลังการงานสร้าง นี่ ตรงนี้เขาจะอยู่ แบบนี้นี่ เขาจะอยู่แบบนี้ นี่มาตรงนี้แล้วก็ ขึ้นข้างบน แล้วก็ตรงนี้ ไม่ใช่ตายนะครับผมมันรอดอยู่เนี่ยกิ่งของมันเขียวๆนี่ กิ่งของมันทั้งนั้น นี่ เราก็กลับไปใส่กระถางก่อน ให้มันรอดแล้วก็ มาเล่น รายละเอียดนะครับผม แล้วก็มาดู อีกต้นนะครับผม ก็อยู่ข้างๆกับต้นนี้แหละต้นนี้ก็น่าเล่นนะครับผมแต่ว่าผม ยังไม่อยากเอานะครับผม เนี่ยต้นนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ นี่ มันจะเอียงนิดนึงนะครับผมแต่ว่าซากของมันน่ะ สวยนะครับผมนี่ ตรงนี้มันจะเป็นโพรงนะครับผมนี่ แต่ตรงเนี้ยผมตัด ออกนะครับผมเพราะว่า มันดูว่ามันจะยาว เนี่ยเราก็แค่ โชว์ซากตรงนี้ก็พอนะครับผม แล้วก็ส่วนข้างบนเราก็สร้างแบบ ลงหาตอของมันอะไรประมาณนี้นะครับผม ต้องดูกันอีกทีนะครับผมว่าต้องเล่นยังไงแบบไหน โอเค มาติดตามดูกันต่อ จะได้ต้นไหนยังไงมั่งนะครับผม
Sekarang
ก็ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้จะไปไหนต่อ เนี่ย ก็มาดู กันเรื่อยๆ เดินมาไกลแล้ว ไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนแล้ว ไอ้ยา นู่นเจอแล้วนู่น ไม้โคนคู่ ไม้โคนคู่ โคนคู่ ไอ้ยา อะไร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  กาลีเบลเบล โอ้โห ตอนนี้น้ำก็กำลังขึ้นนะครับผม น้ำทะเลกำลังขึ้นอยู่ เนี่ยดู เปียกแล้วเนี่ย จม ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ยกว่าจะได้แต่ละต้นเนี่ย ก็เอาเรื่องอยู่ ต้นก็มีอ้าวต้นนี้เนี่ย ยังไงเนี่ย ไม่มีใครเห็นหรือเปล่า อยู่ข้างทางนี่ นี่ต้นเอียงนี่ เอียงเอียงเลยนี่ ใหญ่อยู่นะครับผมใหญ่อยู่ ใหญ่ก็ประมาณถ้าใส่ดินอะ อยู่ในกระถางอะ คนเดียวยกเนี่ย มันจะหนักเลยแหละสองคนดีแหละ ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยมาขุด ไปดู อันนี้เอาไว้แวะกลับบ้าน ต้องไปดูข้างในนู่นก่อน ไม่มีใครเห็นหรือเปล่า ต้นนั้น ต้นเอียงเอียง เราชอบต้นเอียง ไม้โคนคู่ ทรงต้นโคนคู่ ทรงต้นโคนคู่เนี่ยมัน มีเยอะนะ แต่ผมก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะทรงนั้นนะ สไตล์ของผมก็เล่นแบบทรงลีลานิดนึง ลีลาลีลาบิดบิดเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้โห เมื่อก่อนเนี่ยที่มาก็ต้น ไม่ได้ใหญ่นะเล็กๆนะครับผม แต่ตอนนี้ <laughs> ใหญ่เกิน ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตอนนี้ นี่มาดูต้นนี้ ว่าจะดีหรือเปล่า ดีหรือเปล่าต้นนี้ มันโค้งนิดนึง โค้งนิดนึง แต่ยังไม่โดนใจ ไปต่อ ถ้าเราไม่แน่ใจเราไม่ต้องขุด เหมือนกับถ้าเราไม่ชอบอะ เราอย่าเพิ่งขุดนะครับผมเสียดายต้น เราก็ต้องปล่อยให้มันใหญ่ก่อน ปล่อยถ้าเราไม่เอาเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันใหญ่โดยธรรมชาติของมัน ถ้าเรา ไปขุดมันแล้วก็เราไม่เอา เราก็ทิ้งเสียดายของ ภายภาคหน้ามันจะได้ มีลูก เราก็จะได้มาเอาลูกของมันต่อ โอ้ย เอาอยู่ไหนแล้วต้นเมื่อกี้ เอา นู่น พื้นที่กว้างขวาง กว้างใหญ่ไพศาล โอ้ย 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 โอ้ โอ้ โอ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ Ore itu sikit. Ore gali. โคนคู่ โคนคู่ ไม้โคนคู่ Lompa, lompa. Lompa lipe tu. No, belah ni, belah ni. Dak gak nanti satu tu. Dah di situ ni. Uish, cicok. Ni ke?
Mana?
Ni. Baik tu.
Tu lah.
Nanti dah. ก็ได้ประมาณนี้ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ 10 ต้น ประมาณ 10 กว่าต้นนะครับผม ก็เหนื่อย ไม่อยากขุดแล้ว กลับบ้านนะครับผม วันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวมันก็เต็มบ้านอย่างเงี้ย โอเคนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับผม ก็ฝากเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม